สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของกลุ่มคำสั่ง LED กันนะครับ LED ก็คือกลุ่มคำสั่งที่ใช้ในการควบคุมหลอดไฟ LED บนบอร์ด Microbit นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 25 ดวงนะครับ ตามนี้นะครับ บนบอร์ด Microbit ทั้ง 25 ดวง ซึ่งคำสั่งของ LED นั้นมีอยู่หลายคำสั่งนะครับ จะประกอบไปด้วยตัวแรกครับก็คือคำสั่ง pos นะครับ กลุ่มคำสั่ง pos ก็จะทำงานในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งให้หลอด LED บนบอร์ด Microbit นั้นติดนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะให้จุดไหนหลอดไหนติด เราใช้คำสั่ง pos นะครับ ตัวต่อไปก็คือ toggle นะครับ ตัว toggle นี้จะเป็นตัวคำสั่งที่เราจะใช้สำหรับการสลับหลอดไฟของหลอด LED บนบอร์ด Microbit นั้นติดและก็ดับสลับกันนะครับ ก็คือติดดับติดดับสลับกันไปอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะให้หลอดไหนติดดับติดดับอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวต่อไปก็คือ unpos ครับ unpos คือตัวนี้นะครับคำสั่งของ unpos นั้นก็คือการกำหนดค่าหลอด LED หลอดนั้นไม่ให้ติดนะครับ ถ้าหากหลอดนั้นเราสั่ง pos ให้มันติดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ unpos ได้โดยเอาคำสั่งนี้มานะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปทดลองกันในช่วงของท้ายๆนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือคำว่ากลุ่มคำสั่ง point นะครับคำสั่ง point นี้จะเป็นคำสั่งที่จะใช้ควบคู่ไปในกลุ่มคำสั่งของการสร้างเงื่อนไขหรือว่า logic นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มคำสั่งที่ใช้ร่วมกับ logic นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งสำหรับการใช้คำสั่งนี้นะครับ และตัวสุดท้ายของกลุ่มคำสั่งนี้นะครับ ตัวที่ 5 ก็คือ plot bar graph นะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงหลอด LED ในลักษณะของกราฟนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นในเรื่องของเกมต่างๆ ที่จะแสดงในลักษณะของอาจจะเป็นแบตเตอรี่บ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงแท่งมานะครับ จะแสดงมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตั้งแต่ 0% ถึง 100% คำสั่งนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันในตอนต่อไปครับสำหรับกลุ่มคำสั่ง LED ครับ